สวัสดีค่ะ วันนี้เราไป Butterbear มานะคะ เป็นคาเฟ่หมีที่ตอนนี้ กระแสเปรี้ยงป้างมาก เป็นที่ฮอตฮิตนะคะ เราก็เลยจริงๆอะถ้าอยากเจอตัวน้องอะต้องไปเสาร์อาทิตย์เพราะน้องจะมาเต้นเสาร์อาทิตย์แต่ว่าคนเยอะมากวันนี้ก็เลยตัดสินใจอยากไปดูที่ร้านก่อน แล้วก็ไปดู ไปดูว่าทางนู้นมันมีขนมอะไรบ้าง เราจะมารีวิวของที่เราซื้อมาทั้งหมดของน้องหมีวันนี้นะคะ ว่าเราได้อะไรมามากมาบ้าง อย่างแรกก็เป็นโดนัทนะคะ ซื้อมาสองอัน เป็นโดนัทแต่เรายังไม่ได้ชิมนะ แต่ให้ครูชิมไปนิดนึงละ จะเป็นโดนัทแบบนี้ ตัว texture ไม่ค่อยไม่ได้นิ่มเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะอร่อยมันอาจจะเป็น signature ของเขา แล้วก็เป็นเสื้อยืดน่ารัก แล้วก็เป็นที่คาดผม แล้วก็มีกิ๊บหูของน้องหมีเนยนะคะ เขาจะเรียกกันว่าน้องหมีเนย แล้วก็จะเป็น สมุดโน้ตนะคะ มีสองลาย คือมีอะไรก็เหมามาหมดเลย เพราะว่าต่อคิวยาวมาก ต่อคิว ซื้อเกือบน่าจะครึ่งชั่วโมงได้ แล้วก็เป็นการ์ด ต่างๆ นานา น่ารักนะคะ แล้วก็มี อันนี้เป็น กาแฟลาเต้ค่ะ น่ารักปะ น่ารักมากอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นไทย milk tea อันนี้เป็นชาไทย คือมันน่ารักเกินไปอ่ะ น่ารักเกินไปมากๆ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีขนมอีกจะเป็นบราวนี่ บราวนี่ก็เอามาทั้งหมดเลย สามรสชาติ นี่นะคะ สามรสชาติ แล้วก็ แล้วก็ไปถ่ายสติกเกอร์ มีตู้สติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์อันนี้ก็ต่างหากนะคะ ร้อยยี่สิบเก้าบาท เออ ร้อยยี่สิบบาท แล้วก็มี butter อ่า butter นะคะ จะเป็น butter อันนี้เป็นรสอ่อม รส รส รสธรรมดา รสเนย อันนี้เป็นคุกกี้รสชาไทย และนี่น่ารักมาก โอ๊ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นกินที่ร้าน แต่ว่ากล่องกับจาน เป็นจานที่กินที่ร้านแล้วมันน่ารักมาก ก็เลยเก็บมา จะเอามาสะสมน่ารักมาก และอันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นคุกกี้ ดูดูกล่องดิ น่ารักแบบ อืม บูบี้เลยอันนี้ ข้างใน ข้างในก็จะเป็นแบบว่า รสชาติต่างๆของคุกกี้ ข้างในจะเป็นคุกกี้นะคะ ดูดิเหมือนสมุดแบบสะสมได้น่ารักมากเลยอ่ะ และอันนี้ก็จะเป็นรสชาติใหม่ เป็นรสทุเรียน ทุเรียน butter เป็นแบบว่าครีมชีสอะข้างในอะ จะอร่อยหรือเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ <laughs> ซื้อมาก่อน และอันนี้ก็จะเป็น original นะคะลายน่ารักน้องน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ซื้อมาสองกล่องนะคะ ซื้อมาให้เซย่ากล่องหนึ่งนะคะ เซย่ากับชิริชิริว อันนี้เขาบอกว่าซื้อครบ อ่าสองพันจะได้ของ limited นะคะหนึ่งชิ้น แต่วันนี้เราซื้อไปทั้งหมด หกพัน หกพัน อ๋อนี่ เราซื้อหมดกับน้องหมีไปทั้งหมด หกพันยี่สิบเจ็ด บาท คือมันไปแล้วเนาะ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้น่ารัก น่ารัก น่ารัก ก็น่ารักหมดเลย แล้วเราก็ให้ถุงมาอีกด้วยอะ ถุงเราจะไม่ใช้นะคะ ถุงเราจะเก็บไว้น่ารักมาก ครั้งต่อไปถ้าเราได้มีโอกาสนะคะ เราจะไปดูน้องหมีเนย ตัวเป็นๆมาเต้นให้ดู ตอนนี้เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทวิตเตอร์อ่ะ ติด ติด ติดที่หนึ่งเลยนะ นางดังมาก แล้วนางแบบว่า ดังไปยันหอสอจีนอ่ะ คือคนจีนบินมาเพื่อมาดูนางเต้นอ่ะ น่ารักมาก แล้ววันนี้ตอนที่เราไปเข้าแถวนะ ไปเข้าแถวต่ออ่ะ คือคนจีน เอา เอาซะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ คนจีนไปแล้วสาม สามสิบห้า ที่เหลือก็คนไทย คือเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอ่ะจะไปดูน้องเต้น แล้วใครยังไม่รู้จักนะ ไป search ว่าน้องหมีเนย Butterbear นางน่ารักมาก ใครไม่ตก ให้มันรู้ไป แม่นี่ดูทุกวัน ชอบมาก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปดูน้องเต้น จะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ดูนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ